ข่าวร้ายสุดนะครับอัยการสูงสุดแห่งรัฐนิวยอร์กนะครับฟ้อง KuCoin โอ้โหงานมาเลยนะครับมีเหรียญที่ KuCoin แต่เหรียญเล็กๆครับ KuCoin นะครับ ว่าละเมิดกฎหมายหลักทรัพย์กระทำทั้ง ขายเสนอขายซื้อและเสนอซื้อคริปโตเคอเรนซีที่เป็นสินค้านะครับโภคภัณฑ์และหลักทรัพย์ให้กับชาวนิวยอร์กโดยไม่ได้ลงทะเบียนแถมผลิตภัณฑ์นะครับ KuCoin ยังโดนเล่นงานว่าเป็นหลักทรัพย์ KuCoin Earth นะครับซึ่ง KuCoin เนี่ยเสนอขาย product นี้โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเป็นนายหน้าหรือตัวแทนจำหน่ายหลักทรัพย์ที่เดือดที่สุดเลยนะครับคือทางการรัฐนิวยอร์กเนี่ยได้อ้างว่า ETH เนี่ยเป็นหลักทรัพย์ที่ไม่ได้ลงทะเบียนอีกด้วยโอ้โห สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่พี่เทรดเดอร์ ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ Morning Talking นะครับประจำวันที่ 10 มีนาคมนะครับ 2023 นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับเพจ Elitefuns ด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะครับมีตัวเลข ที่สำคัญนะครับก็คือสวัสดิการการว่างงาน นะครับรายสัปดาห์นะมี average 4 สัปดาห์ด้วย แล้วก็การยื่นสวัสดิการการว่างงานต่อเนื่อง ซึ่งผลออกมาแล้วเนี่ยนะครับตลาดขารับนะครับตลาดขารับพอสมควรซึ่งตอนนี้เนี่ยอารมณ์ของตลาดเนี่ยคาดว่า Non-Farm วันนี้เนี่ยอาจจะชะลอหรือเรียกว่าคืออาจจะไม่ร้อนแรงนะครับเพราะอะไรครับคุณลุงพูด ต่อหน้าสภาคองเกรสเมื่อ2วันว่าคุณลุงจะดู Non-Farm และ CPI ก่อนนะครับซึ่งตัวเลข2ตัวเนี้ยสำคัญโดยเฉพาะ Non-Farm นะครับเขาจะหยุดความร้อนแรงของตลาดแรงงานได้ไหมนะครับเมื่อวานเนี้ยสะท้อนออกมาแล้วนะครับในรอบ10เป็น10 สัปดาห์ นะครับซึ่งการว่างงานเนี่ยแข็งแกร่งตลอดนะครับและเมื่อวานนี้เนี่ยเข้าสู่ตัวเลขที่อ่อนแอลงแล้วถาโถมด้วยนะครับ ทำให้คริปโตเคอเรนซีเนี่ยจะหลุด 20,000 แล้วนอกนั้นเนี่ยตลาดเป็นลักษณะของการฟื้นเล็กๆนะครับทั้งหมดเลย นะหลังจากที่ตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวานนี้ออกมานะครับเรามาสรุป ตลาดหุ้นกันสักหน่อยนะครับดัชนีดาวโจนส์นะเมื่อวานนี้นะครับปิด ร่วงกว่า500จุดนะครับใน ค่ำคืนของ วันพฤหัสบดีนะครับโดยตลาดถูกกดดันนะครับจากหุ้นกลุ่มธนาคารที่ดิ่งลงอย่างหนักรวมทั้งความกังวลข้อมูลแรงงานของสหรัฐนะครับที่จะมีการเปิดเผยในวันนี้นะอาจจะทำให้ผลักดันนะครับให้ธนาคารกลางเนี่ย FED นะครับเร่งปรับอัตราดอกเบี้ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นะครับปิดที่ 32,254.86 ร่วงลง 543.54 หรือลบ 1.66% S&P 500 ปิดที่ 118.32 จุด ลดลง 73.69 จุด หรือลบ 1.85% และดัชนี NASDAQ นะครับปิดที่ 11,338.35 ดิ่งลง 237.65 หรือลบ 2.05% ตลาดหุ้นยุโรปนะครับปิดลบเช่นกัน เนื่องจากนักลงทุนมีความวิตกกังวลขึ้นเกี่ยวกับแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยที่คงปรับขึ้นเป็นระยะเวลานานสต็อก 600 นะครับปิดที่ 459.98 ลดลงนะครับ 1.01 หรือลบ 0.22% ตลาดหุ้นลอนดอนนะครับปิดลบในวันพฤหัสเนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้นในสหรัฐและถูกกดดันจากดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นดัชนี FTSE 100 ตลาดหุ้นลอนดอนนะครับปิดที่ 7,879.98 จุดลดลง 49.94 หรือลบ 0.63% นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเห็นตลาดหุ้นเนี่ยยังมีความกังวลอยู่นะครับแล้วก็นิกเคอิเปิดมาก็ติดลบเลยนะครับติดลบตามดาวโจนส์เลยนะครับนิกเคอินี่เปิดลบมา 237.86 ตอนนี้นี่ปาเข้าไปลบ 321.15 เข้าไปแล้วนะครับหรือลบ 1.12% และแน่นอนว่าคงจะสะท้อนนะครับมาที่ ข่าวนะครับของวันนี้ว่ากังวลแหละว่าตัวเลขน่าจะออกมาดีหรือเปล่านี่คือตลาดหุ้นนะนั่นหมายความว่า ขัดแย้งนะครับกับตอนนี้ทองคำเนี่ยกำลังดีดขึ้นจากเมื่อค่ำคืนนี้นะครับแต่ตลาดหุ้นไม่ไปเพราะนั้นเนี่ยตลาดหุ้นมีความกังวลเรื่องเดิมก็คือเรื่องนโยบายทางการเงินนะครับกังวลว่าตัวเลขของตลาดแรงงานในวันนี้เนี่ยจะออกมาสนับสนุนนะครับทำให้ FED เนี่ยเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงๆต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตลาดหุ้นเห็นชัดเจนนะครับว่า มีความกังวลนะครับแดงเสียเป็นส่วนใหญ่เราดูในส่วนของตลาดเงินบ้างนะครับเมื่อวานนี้ตลาดเงินเป็นไงบ้างนะครับดอลลาร์อ่อนค่าลงนะฮะหลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขว่างงานสูงกว่าคาดดอลลาร์สหรัฐนะครับอ่อนค่าลงนะครับเทียบกับสกุลเงินหลักๆนะหลังจากสหรัฐนะเปิดเผยตัวเลขผู้ขอสวัสดิการการว่างงานสูงเกินคาดซึ่งอาจเป็นปัจจัยชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลาง FED ดัชนีดอลลาร์นะครับลดลง 0.34% แต่ที่ระดับ 105.3021 ดอลลาร์สหรัฐนะครับอ่อนค่าลงเทียบกับเงินเยนที่ 136.16 และอ่อนค่าลงเทียบกับฟรังก์สวิสที่ 0.9358 ดอลลาร์นะครับแข็งค่าเทียบกับดอลลาร์แคนาดาที่ 1.3823 ส่วนยูโรแข็งค่าเทียบกับดอลลาร์สหรัฐที่ระดับ 1.0577 และเงินปอนด์แข็งค่าเทียบกับดอลลาร์ที่ 1.1911 ดอลลาร์อ่อนค่าลงหลังจากกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกพุ่งขึ้น 21,000 รายสู่ระดับ 211,000 รายในสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 10 สัปดาห์และสูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ที่ระดับ 195,000 ราย โดยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกพุ่งขึ้นเหนือระดับ 200,000 รายเป็นครั้งแรกในรอบ 8 สัปดาห์ ส่วนชาวอเมริกันที่ยังคงขอรับสวัสดิการการว่างงานต่อเนื่อง เพิ่มขึ้นอีก 69,000 ราย สู่ระดับ 1.718 ล้านราย ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ 14 เดือน นักลงทุนนะครับจับตาการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรประจำกุมภาพันธ์ของสหรัฐในวันนี้ นักวิเคราะห์นะครับในโพลสำรวจเนี่ยของสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับคาดว่าตัวเลขการจ้างงานเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 205,000 ตำแหน่ง ในเดือนกุมภาพันธ์หลังจากที่พุ่งขึ้น 517,000 ตำแหน่งในเดือนมกราคม เงินนะครับดอลลาร์อ่อนค่าลง เล็กน้อยนะครับในค่ำคืนของเมื่อวานนี้ก็พอประมาณนะครับ เพราะว่าตัวเลขสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะครับหรือเป็นตัวเลขของตลาดแรงงานอีกตัวหนึ่งนะบ่งชี้ออกมาซึ่งบ่งชี้ในรอบของ 10 สัปดาห์และรอบ 14 เดือนเลยนะครับการยื่นสวัสดิการการว่างงานเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ average 4 เดือน ก็คือเหมือนกับว่าตัวเลขที่ FED ต้องการมาแล้วนะครับเขาก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งหรือเปล่านะครับที่จะชะลอการ ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเราไปดูในส่วนของตลาดทองคำกันบ้าง ตลาดทองคำนะครับทองปิดบวก 16 ดอลลาร์อานิสงส์ดอลลาร์อ่อนค่าจับตาการจ้างงานสหรัฐสัญญาทองคำนะครับได้แรงหนุนจากการอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ขณะที่นักลงทุนนะครับจับตาตัวเลขการจ้างงานภาคนอกการเกษตรของสหรัฐวันนี้สัญญาทองคำส่งมอบเพิ่มขึ้น 16 ดอลลาร์หรือ 0.88% ปิดที่ 1,834.60 ดอลลาร์ต่อออนซ์ โลหะแพลตินัมพาลาเดียมนะครับขึ้นหมดเลยก็ ด้วยข่าวเดียวกันนะครับดอลลาร์อ่อนค่าลงจากหลังจากที่กระทรวงแรงงานสหรัฐนะครับเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับพุ่งขึ้นก็ทำให้นะครับทองคำเนี่ยได้อานิสงส์ตรงนี้ไปเต็มๆนะครับแต่สุดท้ายนะครับก็ยังคงต้องจับตาดูตลาดทองคำอีกอยู่ดีนะครับเพราะนะครับตลาดทองคำเป็นลักษณะเดียวกันกับตลาดคู่เงินเลยนะครับก็คือจะต้องดูตัวเลข Non-Farm วันนี้อีกวันหนึ่งเราไปดูในส่วนของน้ำมันนะครับน้ำมันปิดลบนะครับ94เซนต์นะครับวัน FED ขึ้นดอกเบี้ยกระทบ demand ปิดลบเล็กๆนะฮะสำหรับน้ำมันสัญญาน้ำมันนะครับ WTI ปิดร่วงลงนะครับแต่ระดับต่ำสุดในรอบ2สัปดาห์ ในค่ำคืนของเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งเป็นวันที่3ติดต่อกันและเนื่องจากนักลงทุนยังกังวลเรื่องการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกของธนาคารกลาง FED อยู่ WTI ลดลง94เซนต์หรือ 1.2% ปิดที่ 75.72 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลส่วนสัญญาน้ำมันเบรนท์นะครับส่งมอบเนี่ยลดลง 1.07 ดอลลาร์หรือ 1.3% ปิดที่ 81.59 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลบรรยากาศนะครับการซื้อขายน้ำมันเนี่ยยังคงได้รับแรงกดดันแล้วก็ความวิตกกังวลเรื่องการเร่งกับปรับอัตราดอกเบี้ยนะครับของคุณลุงพาเวลเหมือนเดิมนอกจากนี้นะครับตลาดยังได้แรงหนุนในระหว่างวัน จากรายงานของ EIA สำนักงานนะครับสารสนเทศด้านการพลังงานของรัฐบาล ซึ่งระบุว่าสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐเนี่ยลดลง 1.7 ล้านบาร์เรลนะครับในสัปดาห์ที่แล้วส่วนทางกับนักวิเคราะห์คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 700,000 บาร์เรลนะครับแต่ก็หนุนได้ระดับหนึ่งนะครับระดับหนึ่งก็ยังมีความกังวลนะครับเกี่ยวกับนโยบายนะครับทางการเงินนะครับที่แข็งกร้าวนะครับของกลุ่มพาเวลเหมือนเดิมนะครับสำหรับตลาดน้ำมัน เดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของคริปโตเคอเรนซีนะครับตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีประเด็นเลย Bitcoin นะครับร่วงต่ำสุดนะครับในรอบ 7 สัปดาห์นะครับข่าวร้ายข่าวใหม่ข่าวเก่านะฮะถาถมกันเข้ามาทั้งนั้นเลยนะครับ กูคอยถูกทางการนิวยอร์กฟ้อง ETH ถูกมองว่าเป็นหลักทรัพย์โอ้หลาย ๆ อย่างนะครับ Bitcoin นะครับหลุดสู่พื้นที่มีหลุดต่ำกว่า 20,000 อ่ะอีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้กลับขึ้นไปที่ 20,000 นิดๆนะฮะเท่าที่นะครับสำรวจดูนะครับเกิดจากท่ามกลางนะครับปัจจัยลบ4เรื่องใหญ่ๆนะครับด้วยกันนะครับ1นะครับนักวิเคราะห์คาดว่านักลงทุนเนี่ยลดความเสี่ยง ก่อนประกาศตัวเลขจ้างงานนะครับนอกภาคการเกษตรในคืนนี้ ประเด็นนี้สำคัญมากนะครับเพราะทำให้ FED นะครับมีข้อมูลที่จะไปประมวลผลในการที่จะเหยียบคันเร่ง การขึ้นอัตราดอกเบี้ย ซึ่งตอนนี้ตลาดให้น้ำหนักว่าปรับตัวขึ้นที่ 0.50 ข่าวร้ายสุดนะครับอัยการสูงสุดแห่งรัฐนิวยอร์กนะครับฟ้องกูคอยโอ้โหงานมาเลยนะครับมีเหรียญที่กูคอยแต่เหรียญเล็กๆครับกูคอยนะครับ ว่าละเมิดกฎหมายหลักทรัพย์กระทำทั้ง ขายเสนอขายซื้อและเสนอซื้อคริปโตเคอเรนซีที่เป็นสินค้านะครับโภคภัณฑ์และหลักทรัพย์ให้กับชาวนิวยอร์กโดยไม่ได้ลงทะเบียน แถมผลิตภัณฑ์นะครับกูคอยยังโดนเล่นงานว่าเป็นหลักทรัพย์ กูคอยเอิร์ธนะครับซึ่งกูคอยเนี่ยเสนอขาย product นี้โดยที่ไม่ได้ขออนุญาตเป็นนายหน้า หรือตัวแทนจำหน่ายหลักทรัพย์ ที่เดือดที่สุดเลยนะครับ คือทางการรัฐนิวยอร์กเนี่ยได้อ้างว่า ETH เนี่ยเป็นหลักทรัพย์ที่ไม่ได้ลงทะเบียนอีกด้วย โอ้โห ที่มีการอ้างอิงถึง Proof of Stake นะครับ ว่ามีส่วนทำให้เข้าข่ายหลักทรัพย์ และอ้างถึง Vitalik Buterin นะครับ เจ้าของเนี่ยฮะ และมูลนิธิ Ethereum ว่ายังคงมีอิทธิพลสำคัญเหนือ Ethereum อันที่ 3 นะครับ ประธานาธิบดีไบเดนนะครับ เสนอเก็บภาษี 10-30% ของค่าไฟที่ใช้ในการขุดบิตคอยน์และคริปโต 4. ข่าวต่อเนื่องจากเมื่อวานธนาคาร Silvergate นะครับประกาศยุติกิจการเมื่อวานนี้ส่งผลต่อความน่าเชื่อมั่นน่าเชื่อถือนะครับในตลาดและทำให้หุ้นธนาคารและที่ไม่ใช่ธนาคารแต่เกี่ยวกับคริปโต ดิ่งระเนระนาดเช่นกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ Crypto by eFinance ไทยนะครับ เพราะนั้นนะครับ ในส่วนของตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยกลัวสุดขีดเลย นะครับกังวลอย่างเยอะเลยและคิดว่าน่าจะลงอีก นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมพูดว่านะครับยิ่งข่าวร้ายยิ่งต้องซื้อเดี๋ยวก็มีข่าวดีกลับมาครับ โอเคนะครับเรามาสรุปนิดนึงก่อนจะเข้าตารางข่าวเศรษฐกิจนะครับตลาดที่คลายความกังวลได้ระดับหนึ่งที่สุดก็คือทองคำน้ำมันเล็กน้อย นะครับได้อานิสงส์จาก สต็อกน้ำมันดิบที่ลดลงด้วยก็มองว่าน้ำมันยังมีการใช้งานอยู่นะครับไม่ได้ล้นตลาดนอกนั้นเนี่ยยังถูกกดดันด้วยเรื่องเดิมอยู่ก็คือนโยบายคือคนยังกังวล Non-Farm วันนี้อยู่นะครับแม้ว่าเมื่อวานเนี้ยตัวเลขจะออกมาดีในรอบแบบ14เดือนเลยนะและในรอบเป็น10 สัปดาห์เลยกับ การว่างงานที่เพิ่มขึ้นซึ่งเป็นตัวเลขที่ FED ต้องการนะครับแต่มันเป็นแค่รายสัปดาห์ไงเป็นแค่ average หลายๆสัปดาห์เท่านั้นคราวนี้แต่มันต้องดูตัวจริงๆนะครับคือ non farm เนี่ยมันจะออกมาสะท้อนหรือรับในสิ่งที่ ตัวเลขรายสัปดาห์แจ้งมาไหมในค่ำคืนของเมื่อวานนี้ นะครับเพราะนั้นเนี่ยมีทองคำตัวเดียวเท่านั้นนะครับที่ฟื้นมาได้ระดับหนึ่งนะฮะเพราะนั้นสรุปทุกตลาดครับมองตัวเลข non farm วันนี้อย่างเดียวโอเคเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปในส่วนของตารางข่าวของวันนี้หน่อยนะครับว่าตารางข่าวของวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแน่นอนว่าทุกสายตานะครับคงจับตามองนะครับในช่วง 2 ทุ่มครึ่ง Non-Farm นะครับ ตัวเลขคาดการณ์ 224K ครั้งก่อน 517K ถ้ามากกว่า 224K ถ้ามากมากเลยหรือเข้าใกล้ 500 เนี่ยทองคำโดนแน่นอนครับโดนทุกตลาดครับแต่ถ้าตัวเลขเป็นไปตามคาดการณ์หรือใกล้ 200 เอเวอเรสที่จะทำให้ตลาดแรงงานเนี่ยลดความร้อนแรงลงนะครับโอเคนะครับเราลองวิเคราะห์กันหน่อยอารมณ์ของข่าวในค่ำคืนของเมื่อวานหรือทั้งสัปดาห์เนี่ยจะเป็นอารมณ์ของการเฝ้าระวังถูกไหมฮะหรือพูดง่ายๆว่าเป็นอารมณ์ของการพักตัวในกรอบนะครับซึ่งเขาก็จะมีทั้ง sell ทั้ง sell ทั้ง buy ทั้งการซื้อทั้งการขายอยู่ในกรอบนั่นแหละนะครับข่าวสารก็เป็นลักษณะของความกังวลดังนั้นถ้าข่าวสารเป็นลักษณะของความกังวลตลาดบางตลาดเขียวอย่างเช่นเมื่อวานทองคำเขียวตลาดทุกตัว แดงหมดเลยน้ำมันนี่ก็เกือบเขียวเหมือนกันติดลบเล็กน้อยก็ถือว่าอนุโลมให้เป็นตลาดเขียวก็พอไหวอยู่นะครับคริปโตเคอเรนซีนี่หนักหนาสาหัสเลยเรื่องอะไรเยอะแยะเลยนะครับอันนี้คือปล่อยเขาอันนี้คือหนักสุดส่วนตลาดหุ้นน่ะก็ระดับหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าบางตลาดเขียวบางตลาดลบพอมองแล้วว่าข่าวสารในสัปดาห์นี้ยังเป็นลักษณะของการรอคอยก็เป็นหลักของการพักตัวอยู่เป็นการซื้อขายทำกำไรในกรอบหนึ่งอยู่ เหมือนเดิมนะครับวันนี้ถ้า Non-Farm ออกอาจจะมีการหลุดกรอบ ไม่ว่าจะออกยังไงก็แล้วแต่อาจจะมีการหลุดกรอบนั้นแต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องเจอต้านหรือเจอรับและหยุด และก็เข้ากรอบเหมือนเดิมรอ CPI ดังนั้นข่าวสารออกมาเป็นความกังวลบ้างไม่กังวลบ้าง กังวล ก็เรื่องเดิม FED เดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อเอาเงินเฟ้อลงถ้าตัวเลขที่ไม่สนับสนุนก็จะมีข่าวออกมาว่าอาจจะชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ตลอดดังนั้น อารมณ์ของข่าวก็จะเป็นลักษณะของการรอทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้คือข่าวนะ วันนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ ช่วงเวลาที่เหลือนะครับจนกระทั่งถึง Non-Farm นะครับมีความสุขในการเทรดนะครับ โชคดีมีชัยนะครับมีกำไรมีความสุขสนุกสนานนะครับในการเทรดนะครับบริหารความเสี่ยงเสมอนะครับ วันนี้นะครับพี่มัดผิดพลาดประการใดนะครับก็ขออภัยพี่ๆเทรดเดอร์ไว้ณที่นี้ ด้วยนะครับ ยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับเพจ Elitefuns ด้วยนะครับและเดี๋ยวเจอกันนะครับในค่ำคืนนี้ 2 ทุ่ม ถึง 3 ทุ่มนะครับ Breaking News นะครับโดยผมเองนะครับ วันนี้นะครับพี่มัดนะครับขออนุญาตลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ